โหพรมนี้มันแบบไม่ได้จริงๆอ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอาดิไม่เอาหนึ่งครับทำไมรถอย่างนี้มันปล่อยขึ้นโชว์ได้ดูดิทำไมมันเหลืองเงี้ยเนี่ยคนละสีน้องไม่ได้เช็ดเลยเหรอเนี่ยดูดิเป็นหมดเลยเนี่ยปล่อยขึ้นมาได้ไงอ่ะผมว่าเป็นทั้งอันอ่ะอันนี้มันปล่อยอย่างนี้มาได้ไงอ่ะคนละสีเลยเนี่ยเห็นมั้ยน้องขัด compound ดิมันเหลืองสกปรกอ่ะรถมันไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะเนี่ยดูดิซอกเนี่ยเห็นปะไม่ทำเลยเนี่ยเนี่ยแล้วก็ไปขัดสีใหม่ดูขอบนี้ดิเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยปล่อยมาได้ยังไงอ่ะดูดิโหนี่โคตรสกปรกเลยดูดิมันน่าเกลียดอ่ะรถมันไม่มีอะไรเลยแต่พอเราเก็บไม่เรียบร้อยรถมันกลายเป็นดูไม่สวยไปเลยอ่ะนี่มันอะไรเนี่ยเนี่ยให้ไป clean ให้เรียบร้อยเนี่ย skirt นี่หายไปก็ไม่รู้รอยเนี่ยเนี่ยดูดิแผงแผงประตูเห็นไหมถ้าขัด compound จริงๆอะยังไงมันไม่ไม่ออกอาการเนี้ยนี่มันแบบไม่เรียบร้อยเลยอะแต่ขัดสีใหม่หมดเลยนะเขาไปขัดสีด้วยมันเหลืองหมดแล้วเนี่ยห้องเครื่องดูดิอะไรวะเนี่ยปล่อยมาได้ยังไงเนี่ยมันไม่ได้สกปรกทีหลังเนี่ยนี่คือมันไม่ได้ขึ้นมามันไม่สะอาดตั้งแต่แรกเนี่ยดูดิดูฝากระโปรงเห็นไหมเนี่ยคราบเคิบเนี่ยดูดิเหลืองอ่อยเลยเนี่ยถ้าขัดยังไงก็ก็มีอาการเนี้ยเนี่ยล้อแม็กดูดิคราบเนี่ยดูดิทำไมปล่อยมาได้อย่างเงี้ยปกติเราถอดไม่ใช่หรอก็ถอดผมว่ามันไม่ใช่อาการเนี้ยมันน่าเกลียดเกินปล่อยไม่ได้นะโหพรมนี้มันแบบไม่ได้จริงๆอ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอาดิไม่เอาเนี่ยดูดิดูพรมเดิมมาดิเห็นปะโคตรสวยเลยแล้วพอมาปิดอย่างเงี้ยดูดิมันน่าเกลียดอ่ะดูดิสภาพผมน่าเกลียดเกินทั้งหมดเลยเนี่ยไม่เอาเปลี่ยนให้เขาใหม่อะไรวะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นี่มาแต่ว่ามันดูไม่สะอาดอ่ะมันดูสกปรกอ่ะทั้งคันโดยเฉพาะภายในตามซอกเงี้ยล้อแม็กถอดออกมาให้เขาขัดหน่อยเพราะผมดูไม่ได้ขัดเลยเนี่ยห้องเครื่องเหมือนกันเนาะนโยบายเรามีอยู่แล้วถูกป่ะ Oxlet เรารถมันปล่อยอย่างนี้ขึ้นไม่ได้ถ้าไม่เรียบร้อยยังไงต้องเอากลับไปทำ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวผมติคนตรวจด้วยเราต้องใส่ใจทุกรายละเอียดแบบเนี้ยโหรถมันสวยอยู่แล้วอ่ะมันแค่ clean แค่เนี้ยรถมันกลายเป็นไม่สวยเลยอ่ะแล้วเราอยากให้ลูกค้ามั่นใจว่าเออเฮ้ยรถมันดีจริง